มีคนมีคนเล่าอยู่อัน
แซ่บก็แซ่บเนาะ
อยู่อันอยู่เม็กซิกันเพิ่นว่า
ว่า พันไปสั่นแห้งคัก
อันคันซุมเจ้ามีเงินจะไปเก็บหอกเก็บเฮ็ดให้หยังซื้อกินตัวเพิ่นน่ะเออเพิ่นว่าเฮาหากินว่าคนคนคนคิดว่าเฮาคนทุกข์คนยากกันนะเออเพิ่นเพิ่นบ่คือจะอันคนอยู่อเมริกากว่า
พันเลยนะ
คนหากินระดับกลางขึ้นไปเด้อเขาว่าให้แม่นว่า
บ่มีเงินบ่ได้ไปตึกได้เด้
เอาเฮามานี่หมดเท่าใดจะว่าคือแต่ละครั้งออกจากเฮือนั่นน่ะเออเพิ่นบ่ฮู้บ่ฮู้หยังแหละว่าซะสงสัยแรกมาก็คือจะมีแต่ก้งกึกก้งกึกบ่ฮู้เรื่องหยังขนาดว่านะ เออ
จักคือบ่พากันกิน
They got a lot of time. <laughs> ต้องรู้ใช้หน้าเขาได้ค่อยข้างหลัง อู้งามแท้ขนาดเลย เขางามขนาดเลย
ระวังเด้อ
นกคอยเอามาละมุมคอยเอามุมนี่มันดีนะ
รูดมาเด้อ
เyeah โอ้ โอ้งามขนาดเลย โอ้ เอาเอาละแม่เท่านั้นประมาณ ดึงกันตึงตั้งตั้งเนาะ โอ้ โอ้โหขาด ขาดอีกเลยเด้ <laughs> มัน งงกงคันมันไว้อะ มีแต่ไข่ เอ้ยจะได้ไข่มาขนาดนี้ เอาไปเกาหลีนี่เขามากขนาดคนเกาหลีญี่ปุ่นนี่ไข่มัน อืม
อ้าตัวมีข่าวพน้อยโอ้ยจังซั่นเนาะ
อืมโอ้ตัวมีตัวมีไข่นี่นี่ผม อืม
โอ้ อิหยังวะ
เอายังคือตึกเบ็ดนั่นน่ะ
ก็มีแต่ลูก
ปล่อยมันไป อันถือหลังนี่เขาบอกเอาไปน้องไอ้บ่ถือตัวนี้ต้องปล่อยบ่
เสียดาย
อย่าจะได้ก็จำไปแล้วโอเคบาย
เอ้ย
พูดให้เตี้ยเขาพูดละพูนพูน
อ้ายเบ็ดเบ็ดแล้วหั่นน่ะ
พูน ปาโทเบ็ดฮักหมานั่นน่ะ
มา
เอาเด้ออ้อยอ้อยปลาเนอะนี่นะอ้อยปลาเนอะ ปึ๊บ เออเออไปไหม ได้แล้วเชื่อหมด
ไปตีปลาจะเอามาหรอ
เขาไปจะดึงไปมันมือมันค่อยกระแลกไปทางนี้ แบบแบบตีโบลิ่งอะไรแล้วจะยศกันไหมยอม ไม่ได้บ่มันเป็นน้ำมือน่ะ มือ เย็นใจเย็นๆ โอ้งามเฮ้ยมันจะตัวใหญ่ๆไปให้ได้ปลาดอกตาตาตาเบ็ดขาดบดเอาเอาเอา เอา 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 หักแล้วไปซักคือขีดินมันใจ เออฮะ
มันเบ็ดตัวนั้นมันน้อย
เอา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 ได้ขาดเองนะมันนะ ขาดตลอดมันแห้งเนาะ อืม คุณอืม ยกขึ้นยานะยกขึ้นนั่น อืม คือเว็บตัว อืมบอกเอาเอาเอาท้องมันแสบ ท้องมันแสบ เอาเอาละ โอ้ย โอ้ย
สามตัวเลยเนี่ย
เออแป๊บเดียวหนึ่ง
เอาขึ้นทันแล้วไปไกลไรปลาอยู่ไกล
ใกล้ๆหนึ่งนะป่านะ มันชอบอยู่ใกล้ๆ เอาเอา ขนาดเอาเอา โอ้เบสเปโซ่ด้วยนี่นะ เบสเปโซ่ด้วยนี่บอก เออคุณ คุณอ่ะ คุณอ่ะเขาบอกว่าโอ้รุดอีกแล้ว มันบอก เอาไว้อ่ะ
อ่อนเด้
เนี่ย
He's the one that
โอ้ ปล่อยปล่อยกันเอาข้างได้อยู่ใช่ไหม
ฮะ
เขาเอาอยู่ใช่ไหมฮะ
ฮะ
เขาเอาอยู่ใช่ไหม Snake. ปล่อยปล่อยปล่อย let it go. Yeah. Snake. Oh, again. Oh, snake again. แม่โอ้ยเตี้ยก็ตกอยู่หลุมดึงเอาดึงเอา Two the same time, huh?
Yeah.
<laughs>
Don't know how to fish that's why.
Yeah.
I knew you were learning how to
<laughs>
In the valley.
Now they have some in Vietnam, right? Shaman.
Yeah.
Yeah, I see that. Uh,
You sleep good last night?
uh very good.
Very good. <laughs>
Yeah. <laughs> Nice. Wow. มีแต่ปลางามๆเนาะพูดพูดนะขาดอีกละเออ gives me up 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 โอ้คนมาหลายมื้อนี้คนมาหลาย อู้เอียปลาปลาปลาพัว อู้อู้หูโอ้ But let go snack.
เออเห็นเลือดใหญ่
อ่า
พัดลมเรียกจริงๆมัน
เออโอ้โอ้เย็บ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 ได้แล้วได้แล้วเออโอ้เออ You done, huh? Good job. Nice. <laughs> Very nice day, huh, today? Very nice, very nice.
Have a good time.
Yeah. Uh. Yeah! มาแล้วมาเออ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  higher, higher.
Give her a bag of uh, egg.
Yeah.
You need more egg?
Yeah, maybe, maybe. Actually, I go.
ใส่เอาน้
บาง
ใช่นะ
บางบางบางคนเขาบ่พอใจว่าเขาเป็นว่าอพยพเพิ่นว่าเอาบ่แม่นอพยพเป็นหยังวะไอ้ตาทำมันก็ยังว่าเป็นอพยพแม่นแล้วเนาะเออ ตายังก็ร้อนมากมันก็เป็นอพยพมาแต่แอฟริกาคือกันเมื่อก่อนนี่เออเขาเขาเข้าใจคำว่าอพยพอพยพก็โยกย้ายไปบ่นั้นบ่นี้เขาว่าอพยพบ่ได้ไอ้บ่เออ
โอ้ไอไอไอลอนมัสก์เกิดขึ้นกันวะ
เขาอพยพมาจากแอฟริกาเลยแล้ว
แม่นวะ
ยาเออ
แล้วมาจากแอฟริกาคุณว่าหั่นน่ะ
เด เออเออแอฟริกาแอฟริกาคนขาวทอมทอมกับตระกูลแล้วก็มาแต่เยอรมัน เออเอาประเทศอเมริกาก็เป็นอพยพเสียส่วนหลายเลยใช่ป่ะ เออเนาะ เออจะมาเป็นอเมริกา แต่ก่อนเขาก็อพยพมาจากฝรั่งอังกฤษ ก็เข้ามันแบบคนจีนคนอย่างมาอยู่เมืองลาวเมืองไทยหั่นแหละว่าซะ เออ
ำคนลาวว่าบ่ว่าบ่มัน
เนาะเขาบอกอยากให้ว่าว่าอพยพคือว่ามันเป็นเสียเปรียบบ่หรืออย่างแบบลักษณะว่าคือว่าจะตำบ่อย่างหนาเขาคิดแล้วนั้นเออเฮาบ่ได้เฮาอพยพนี่เฮาบ่ได้มาแบบความทุกข์ยากได้ปังเฮาหนีสงครามได้ปัง
แม่นละ
เอ้ย ยังดีกับพวกหนีมาแบบทุกข์ยากปากเหี่ยวเหี่ยวอะไรวะ อันนี้เขามาแบบมีจังซี่เขาขอร้องเขามาได้ไม่นอเขาอยู่ไม่นอ
ดีกันยูเครนอีกกันบ่
ฮะ
ดีกันยูเครนมันบ่
เออก็ธรรมดาแหละนะก็ยุคเคนมันก็ก็ไม่ยุคเขาก็หนีสงครามกัน เออ แต่ว่าเรื่องว่าก็ยังดีกว่าอันคนทุกข์คนยากเราจึงอยากมาอยู่อเมริกาหะนะ
เออ
เออนี่เออ อันนี้เขามาโยนว่าเขาทำงานอันนั่นทำงานให้ทั้งอเมริกาเลยเขาอยู่ฝ่ายอเมริกาเลย
เออเออเอาเอาเอา
เออ
เอามาแบบถูกต้อง
เดี๋ยวมาถูกต้องเขาไปฮับเอานั่นเอาเลยเขา เขาเขาอยู่ฝ่ายเขาเลยเข้าใจป่ะ เออ โอ้โอ้โหเราบอกข่าวเวียดนามหันที่ว่าอันเอาเงินชุกใต้โต๊ะอันทูตนะ
บ่
เออ เขาจับได้ได้เพื่อเพื่อเขาส่งหลายมือได้ที่ว่าเอาเงินชุกใต้โต๊ะเพื่อมาอยู่อเมริกาหนะมาอเมริกาน่ะ เออฮะชุกชุกใต้โต๊ะนะ
วางหนึ่งวางหนึ่งในกระเหือมันหล่มเลย
เออเออนะเออนักท่องเที่ยวว่าอย่างนี้แหละ
ตาย เออ ตายเก่าสิบเอ็ดคนเออ
ปลา ได้ไอ้ลูกลูกไผ่เจ้าก็ตกปลาเก่งเนาะเนาะลงน้ำพวกพวกนั้นไป
นี่นี่ก็ได้
ลงไปเลิก
เลิกเลิกนะเป็นยานมันล่มลงน้ำอ่ะฮะ
You guys having fun?
Yeah, don't go too far.
Huh? Hey,
Huh?
are you having fun?
Yeah, I like
เป็นมากแล้วกันยับเข้ายับเข้านะมากแล้วนะแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยก็ยังโหบอยู่ห้องเป็นผู้เบาห้อง
Yeah, a lot of fish we get uh, midnight and go get
ห้อง ห้องจือว่าแต่ก่อนไม่โหบเขายังนั่นก็
เออตุ้ยบอกไงนะ
เป็นเบา
ตุ้ย
After we get fish and we
เออ เป็นบ่าวรอเลยนะเฮ้ย
นี่มันผู้วางผู้ที่เท่าไหร่
ที่สาม
ผู้ที่สามผู้ที่สาม
ผู้ใดที่ว่าอยากอันปามาน้ำเฮาตึกเบ็ดก็เป็นผู้นี้บ่ ที่แรกน้ำเฮาไหนอ่า แต่ก่อนมันโอ้ยตุกตรงนั้น
มันปล่อยแล้วมันไหลนี่นะบ่ได้เห็นมันว่าสิ
มาแล้วมาแล้ว
เนาะ
มาแล้วมาแยะพันแยะพันแยะพันแยะอันเนี่ยก็
ปล่อยบ่เห็นบาปลาข่อยนะมันไหลมันเออ
เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังไดก็
ปลาปลามันปลาตัวน้อยนะไอ้ไอ้ตั้งว่าปล่อยปล่อยปล่อยสิปล่อยกับมีแต่ลูกน้ำมันแล้วว่ะเออ
โอ้มันว่ามันตัวน้อย
เออเราตัวน้อยก็บ่เอาแต่มัน
อ๋อ อ๋อ
มันมันใกล้สองตู้เด้เพิ่นเอา
เออเออ
อย่าใส่จองนี่วะ
เออเอาทำไมอ่ะเอาเอามา เอา หาไปเมืองลาวเมืองไทยเพิ่นเอาล่มซะ
น้องซ่ายับเอาแม่ตีนตัง
โอเค
เออตรงหัวรถนี่แหละ
โอเคอ๋อโอ้อพยพไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อยๆเนี่ยเขาว่าอพยพโยกย้ายบ่นั่นนี่เขาว่าอพยพ
อพยพไปเรื่อยๆมาในคันเฮากินเฮาสิได้
เนี่ยอืม โอ้ตอนมาอยู่ ตอนมาอยู่ฟิลิปปินส์ก็มักฟิลิปปินส์ได้นี่ ตอนมาอยู่ฟิลิปปินส์หั่นมักฟิลิปปินส์ตอนอยู่เมืองไทยก็มักเมืองไทยบ่อยากมาต่างประเทศเออ บัดนี้มามาอยู่ฟิลิปปินส์มักอีกแล้วชอบอีกแล้วว้าวไปอยู่ไหนก็มักที่หั่น
หากินสบายเลยอยู่
โอ้หากินสบายอยู่ฟิลิปปินส์นั่น
เนี่ย
เจ้าวะจะเคยไปวะ
เออไปเนี่ยเนี่ยฟิลิปปินส์น่ะเด้ ออกจากเมืองไทยก็มาอยู่ฟิลิปปินส์
รุ่นแต่เฮาบ่มีเนาะ
เออ
อืมบ่มีรุ่นแต่ก่อนบ่มี
เออแล่นบักหลายๆอยู่ฟิลิปปินส์น่ะทั้งแล่นทั้งนกทั้งหยังป๊าดเด้อ
แย่เขาว่าเขาก็ว่าหั่นแล่นบักหลายเออ
ร้อยหนึ่งโต
เต็มตัวเลย
คนฟิลิปปินส์เขาก็กินได้
เขากินบ่
ย่าฮะมันมันหลายมัน
อย่าเขาว่าแล่นหรือหากินสบาย
โอ้โห ปลาแล่นไปปลาได้แล้วรู้แล้วรู้แล้วได้ยินเสียงว่าพอพอ
เอาหิวข้าวกับกินนี่กะลาบหมูนี่
บัดคนเรา
มาเด้อห่อกระจิกกระจกเด้อนี่เด้อ
ไปหมด
แม่พักนี่เอาให้พร้อม
อันยังก็ทิศทิศนั้นบ่ได้กินได้ทิศนั้นบ่ให้กินได้ทิศอย่างเขาซื้อใหม่ๆสี่ห้าสิบกว่าองค์นั่น
อืม
<laughs> ให้แต่ไอ้ดิบเนี่ยกิน
เจียวเจียวมาแต่
<laughs> อย่าทิศแย้มทิศโอ้เดี๋ยวจริงจังน้อยก่อนผู้ใหญ่กินก่อนทิศแย้มกับทิศทิศสลิดบ่ โอ้ลาหมูปลาได้นะลาหมูปลาได้นะฮะ
ห้อย ด็อกเตอร์แห่งบ่ให้กินหมูนี่มีลาบหมูนี่วะ
ฮาวายลูกปลาหมูปลาฮาวายอ่ะฮะ
อ่ะจ้า
อย่า
ด็อกเตอร์บ่ให้กินลาบหมูนี่ก็ยังมีลาบ
บ่ลาหมูมันเป็นหยังลาหมูนะลาหมูปลาปลามันบ่มีมันเด้
ข้าวกินปลา
โอ้นี่เออปลาคือแน่แน่น่ะ
อืม
ปลากินแจ่ว เป็นยังคือไม่กินลาหมู
มันมันเด้มันมันแหละมันมันบางคนบางคนกินได้
อ้าวมันมันนี่แล้วเออเป็นเป็นไดแบดี้เลย
เห็นบ่บางคนกินกินชิ้นงัวยังบ่ได้ก็แต่ก็
เออ เริ่ม
น้อยเดียว
กินกวางได้
ไป
น้อยเดียวได้ดี
ก็กินหน่อย
ไอ้เคนให้ได้กินกินงัวบ่ได้ก็แม่แม่ยายก่อนกินกวางกันได้ยอม
อีลากินบ่ได้แล้วมีแต่เฮากินได้เอ้ยโอ้ยดีโตกินบ่ได้
อ้าวแจ่วนี่แจ่วนี่ก็แซ่บแจ่วปลาแดก
เออ
ใช่
คนบางคนครับอยากกินมันปล่อยมันปล่อยมันจนเป็นลาบพอแห้งล่ะ พวกลูกสวยปล่อยมันปล่อยมัน
โอ้ยหมูนี่วะ
ตายตายพอแห้งแล้วนะเฮ็ดลาบพอแห้งบอกปล่อยมัน <laughs> มันก็มีร้อยแปดพันอย่างคน
แต่เจ้าบ่ยอมซื้อ้
โอ ยอย่าทำมันอย่าทำมันมันว่าไปแล้วนะ โอ้ย
เป็นลาไปยัง
อืม
สงสารมันบอกเป็นลาไปยังสิให้ปล่อยยังสิปล่อย
<laughs>
บ่คือเพิ่นได้นำปล่อยป่าตาย
เรา
มีสปะสปีเนาะคนน้องนี่เนาะ
บ่ไปทางไหนนี่ก็สิว่าปล่อยปลาตายแล้วอายเอ้ยว่าเลยเนาะ
เออ เพิ่นเป็นคนบุญเด้บ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยกินสัตว์บ่เคยกินหยังบ่เคยฆ่าสัตว์เขาว่าอันน้ำปลาก็บ่กินบ่ค่อยถาม น้ำมันหอยก็บ่เคยกินบ่เงียบเลยลบออกจากเป็นหมูจาก
เจ้าบ่จักซื้อเขาอายอันนั้นนะอายเรา
นั่นไปเลยเออ
ปล่อยปล่อยปลาตาย
ปล่อยปลานะ
ปล่อยปล่อยไป
อืมเออปล่อยมันปล่อยมัน บาดอะไรยังก็เป็นน้องหมดน้องงูน้องงัวน้องควายน้องอย่างเห็นมันก็เป็นน้อง
บางเทื่อ ลืมชื่อก็มีแล้วอ้ายปล่อยปลาเออไปหุ่นแล้ว
บ้านมันไม่มีน้องเห็นหมีก็ว่าน้องหมีไปกอดเบิ่งน้องเห็นเห็นเสือก็ว่าน้องเสือมันก็บ่ไหวแล้วคนเฮานี่ เขาไม่เวียงมีการเขาเมื่อก่อนเฮาบ่ได้มีเวียงมีการสองคนเฮา
ก่อน โตแล้ว
เฮาก็ไอ้เตี้ยนี่ไอ้เตี้ย
เอ๊ะ
ไอ้เตี้ยเฮาเป็นคน
เอาเมื่อ
special เฮาบ่ต้องทำงานทำงานอะไรเด้ ไอ้เตี้ยอยู่ก็ได้เด้
ไอ้ต้นมันก็ขับได้นะ
บ่ได้ได้ไอ้เตี้ย
บ่สองคนหนึ่งนะ
สองคนก็เป็น passenger เลยเด้เออสองคนก็ได้อ่า
กินแล้วเฮ้ยไว้กัน
เออแล้วแม่มากินแม่ก็มาให้กินเถอะ
บอกแซนด์วิชก็มีหยังก็มีเนี่ย
เออน้ำมาแม่กินอืม ปลามาอุ่นก่อนเด้อแซ่บ สั่งกันไปได้เด้อหันอามาหนัก
แน่นแน่
ไปผ่านฝาขึ้นมา
มาแม่มาเป็น private เขาเลย เข้ามาพี่เด้อ
เอาอยู่แท้ค่ะบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแท็กรีวิวให้ดอก
เด้อ
เดี๋ยวจะแท็กรีวิวให้ดอก
กินข้าวกินข้าวน้องฟ้านี่แหละ ชวนอันนี้มาเด้อโอเค เออชวนกันมามากินข้าว
มันตกอยู่นี่มัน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 มีคนหลายมันเป็นเด่นเอาเลยนั่นน่ะ
เอินเอินลาแม่
เออแล้วมากินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
เดี๋ยวจะแท็กที่ยูให้เด้อ โอเคโหลดโอเค
โอ้
เราลงไปก่อนแล้วอืมอย่าละเถอะนะ ปลาบักหลายๆนี่นะ เออฮะ หามาหามาหามาเอ้าหามาคือบอยลงกัน โอ้ หามาหามา หามาเอากินพันปลาแล้วไปน้องเด้อ
ปลาใหม่ๆสด
ปลาใหม่ๆปลาสดๆ
สดสดๆหากระดึงออกมาจากน้ำเมื่อกี้ ยังดิ้นอยู่
อา
เดี๋ยวไฟใหม่
ออกอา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 ออก
ใหม่ โอ้เบิ่งไหม
สุกพอดีงาม แซ่บขนาดเลยนี่
มามา อืม
แซ่บแซ่บ
เอาเอาเตี้ยเอาเอาเต็มที่
มามามาทานกันมามานี่
อ่า
เจ้ากินให้มันมาได้แต่ชวนมาปลาน้อยพอยันบ่เยี่ยมมาสั่นเพิ่นมา
เออกินเบิดเด้อจะว่ามันตัวน้อย เจ้าเห็นปลาข่อยว่าตัว
เอาคือตัวน้อย
แต่แต่แต่เราเตี้ยเราก็ใส่ชื่อบุญสูงเราบ่อยากให้คนเหยียดเราหนนะ เราก็ฉลาดไอ้
แล้วเราเกิดมา มาไว้มาไว้มากิน
มาเนอะมาเนอะพี่น้องเนอะ
มาแซ่บปากปาก
มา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 กินด้วยกัน มานะมานะมา
ฮ้อนๆแซ่บแน่
เนอะ มอมอมอน่ะเนี่ยมานะ
อืม
อ๋อ เผาเนี่ยบ่สู้ปลาพิงเด้อ ปลาปลาปลาแซลมอนปลาพิงหั่นน่ะ
อืม
ปลาที่คนเขาบ่นิยมกินน่ะปลามันมันคล้ายๆปลาน้ำจืดเด้มันนุ่ม ปลาพิงหั่นถามยอมไหมเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังก็ได้หมดเฮ็ดน้ำ
เออให้สมแซ่บ
น้ำขนมจีนอย่าปลาพิงหั่นแซ่บกว่าหมู่แหละ
พันป่าเด้อ
ปลาที่แลโลโลโลหั่นนะที่
ป่าแซ่บ ปลาเนาะ
ปลานี่มันเหมาะสำหรับกินดิบนี่ปลานี่ส่วนหลายเขากินกับซอบบี้นี่นะ อืม
คนไฟคือหมักนะเนาะ
เนาะ
ขั้นอยู่บ้านก่อนละว่า คอนไฟไปหาฮะ ว่าจังไรเรื่อง
คนจะใส่มันหมักอยู่
เช่างั้นจริงของกับพันไปนะต่อคืนนะ
แม่นแหละแม่นแหละเขาให้เศร้า
พันเนี่ยนะ หกเจ็ดหมื่นต่อต่อครับบาทต่อคืนได้นะเช่างั้นจริงของมัน พันหกว่ายอม
นี่คือแพงแพง
อยู่นี่แห้งๆนี่ คืนหนึ่งบ่ต่ำละพันพันกว่าเหรียญนี่สี่ห้าหมื่นบาทอะไรยังได้
ของเจ้าเนี่ยบีบีเจ้าเนี่ยเท่าไหร่
อันลูกเอาแต่คืนละพันหกของ ของลูกค่อยลูกค่อย
ยามซัมเมอร์
ยัน summer คืนละพันหก
พันห้า
พันห้าพันหก
พันห้าพันหกจากมือ
เออ
ยาม winter ค่ะเขา
จาก
คืนหนึ่งนะคืนหนึ่งนะ
โอ้โอเค
พันพันหกร้อยดอล
จะเข้ามาหลายคนเลย
มาหลายคนเขาก็แชร์กัน
ยาม winter หันจะอันเขาสาวเดือนละพันเดือนละสาวหาพัน เอาหา
โนสี่สิบห้าทีโอ้ summer เออเออ winter ยำยำยำมีมาอัน
ขายแล้ว
เอ้า
ขายแล้วเออขายแล้วอืมขายแล้วเพิ่นเพิ่นไปอยาก take care
เฮือนหลังใหญ่ขายเถอะนะเฮือนหลังใหญ่
โนอันเฮินอันลูกทั้งเทิงนี่ขายแล้วเด้
ขายเท่าไหร่
ขายแล้วเด้
เฮือนนั่นน่ะอันนั้นมีเฮือนแม่น่ะ
โอ้โอ้เฮินน่ะนะเพิ่นถามว่าเฮินเฮินตึกเวทนั่น
เออ อันว่ามีอันไหนเงินอยู่
อันตึกเวทนี่บ่
แคมน้ำมันนะ
เนี่ยขายแล้ว ขายไปกี่วันนึง
ขายเท่าไหร่ล้าน
เท่าไหร่เนาะมันเท่าไหร่ล้านบ่เท่าไหร่เนี่ยลืมไปละ
ปลาก็เป็นล้าน
อันนี้ว่าเรื่องสาว
เออ
หมอนั่นต่างหากอันนี้ก็ก็เศร้าตกปลานี่นะ
เออ ปลา มัน
อันเฮือนถึงผู้ลูกสาวล่าข้อนก็พันห้าพันหกนั่นของที่หอมก็ยังอยู่ในเมืองยังพันหกพันห้าเนาะที่หอมเนาะ คันมีสี่ห้าหลังก็ ปีนึงก็ได้หลายได้
Yeah.
เออคืนหนึ่งเออ
ให้เขาเช่าเป็นหมื่นเป็นหมื่นเนี่ยว่าได้รวย
รวยฮะเออฮะ
รวยเลย
เต็มตลอดนะเต็มตลอดเลยบาง
Yeah, yeah, yeah. ยาม summer แล้วเขาก็ได้เงินยาม summer แล้ว
อืมบัดยามยามยาม winter ก็ให้เขาเช่าเป็นเดือน
ยาม snow เขาก็ ยาม summer เขาก็เอาตุ้มผ้าห่มให้มันมันหนาว
อืม
ยาม winter เขาสาวเป็นเดือนเดือนจ้ะ
เออให้เขาเช่าถาวรไปเลย หกเดือน ที่ห้องก็มีสามเลยสองหรือสามหลังเลย
บี แอนด์ บี แหละสี่ห้องนอนนี่เขาแห้งมัก
บีเอ็มวีเนี่ย
มี double garage นี่เขามักหลาย
น้องน้องน้องไอ้เคนทั้งมีแม่นสิบกว่าหลังเหรอ
แม่น
จอยไม่ทันได้จอม สิบสองหลังเหรอ
อ๋อ
มาบี
หลายๆได้
แอนด์ บี ไหน
เออ จอยน่ะน้องเคนน้องคนนี้น้องคนนั้น
รวยแล้วจอย
เออ
อือฮึอ่า สมพอดบอกเขาเจ้าแดมันไปซื้อหลายหลายสิค่าเครื่องมันแพงกว่าสิ
เออคนชื่อหลายแพงๆ
เย้
<laughs> ขึ้นเรื่อยๆ
เพื่อนสามห้องนอนก็ยังห้าหกแสนแหละว้ายค่อยว่า
Alaska เขาฮาวายค่าห้องสี่มันแพงมันสูงเลย
Alaska
เออ กินข้าวแล้วก็ไปตกปลาตกปลาแล้วมากินข้าว
แหม่
<laughs> ม่วนม่วนมันม่วนเลย เด็กน้อยเขาก็บ่อยากเศร้าเนาะบ่อยากยั่งเนาะม่วนเลย
มันแหงหมักแล้วมันถึงเบ็ดมันเลย
อืม
เออปลาลายปานนี้ไผก็บ่เกาะ
เนี่ย
ตึกบ่เกาะจักเทื่อหั้นบ่มัก
เออเคยฟังบ่ก่อจังซี่
ป่ามันหลายไปเนาะ ขึ้นมาลุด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 เนาะ
ลูกบ่คือเพิ่นบ่ก่อ
สงสัยครั้งแรกเลยที่ปลาหลายอันที่ว่าหลายแบบนี้ฮะนะเนาะ
กับ
ปลาคล่องแข้งคล่องขาอืม
จ้างตุ่ม
ตุ่มต่ำตุ่มต่ำเนาะ
มันบ่คือมันบ่คือเด็กน้อยเขาตึกเขาสลาดตึกไหน
ปลาก็ปลาใหญ่
โอเค อันนี้ผู้เฒ่าไปสิหาเลิกนะ
บอกมันมาอยู่เลิกนะมันอยู่ใกล้ๆมันไหลมาทำไมมันอ่ะ
เนี่ย ไอ้เบ็ดจามันไหลไปน้ำ
มาเจ้าเจ้ากายป่าน่ะ
เบ็ดจา
เจ้าบอกเลยป่าเจ้ากายป่าก็บอกเราเออ
เนี่ย
ก็ป่ามันอยู่หิมนี่นะแลนอยู่หิมลุๆๆน่ะ
เบ็ดจาหันมันไหลไปแล้วก็คอยแยกขึ้นมา
ยอดขึ้นมากับเบิงเตี้ยเฮ็ดได้แม่เออ
เนี่ย
น้ำบางมือ
ลูกไผ่เจ้าก็กายป่าน่ะเออแม่นี่น้อยจะว่ายับออกยับขึ้นหลังเนี่ยยามมันตกน้ำก็พอแล้ว
มันก็ได้หลายอยู่เว้ยเนาะ
อืมถึกหลายเทื่อได้น่ะ
มันได้หลายอยู่
อืม
ดอก ไปดังแป๊บหล่นโอ้ยคน
ปลาแท้ๆมันมันมันแล่นมันเป็นสายมันแล่นอยู่ตื้นๆนี่นะ
ที่ขันมาเอาเด้
ปลาอยู่น้ำคอปเปอร์เยอร์นะครับในน้ำนี่นะ
อ่าฮะ อย่า
ขั้นน้ำนี่ราคาห้าเหรียญแม่นบ่ชมแม่นบ่ห้าเหรียญต่อปอนด์นะ
อย่า อ่าฮะ
อยู่พุ่นห้าสิบ
แน่
มันจะเท่าอ่ะสามสี่สิบไอ้บัง
แน่
ยังบ่เข้าใจว่ามัน
เอาราคาอยู่นี่ห้าเหรียญสมมติว่านะ เอออยู่เขตนี่ฮะนะ
แพงมันจะ
เออพาวพาวหนึ่งฮะนะกิโลหนึ่งประมาณห้าเหรียญหรือสิบเหรียญว่ะนะแต่อยู่คอปเปอร์ริเวอร์ประมาณแปดเก้าสิบหรือร้อย
เออ
มันจะเท่าขึ้นมาไหม
ว่ามันก็หลาย
เอามันแซ่บเลยมันแซ่บแล้วมันดีมันมีอันนี้เขาห้อง
มันแน่
คุณภาพอะโภชนาการมันซีมันแน่น
อ๋อ
มันต่างเลย
คุณภาพคุณภาพต่างกัน
คุณภาพมันต่างกันว่าซะ
ปลาอยู่หันมันมันขึ้นน้ำมาหัน
มันขึ้นมาไกลนะ
มันสู้น้ำ
มันไกลนะ
เข้าใจมัน สู้มันน้ำมันแห้งเข้าใจบ่
เนี่ยมันมันเอ็กซ์ไซส์อะไร
ซีนมาหัน
แน่น
แข็งแข็งแน่น
แสดงว่า ปลาคุณภาพดี
อย่า
คุณภาพดีอย่า
ให้บอกบาดอยู่อันนั้น
มีมีลมแล้วเขาก็มาขี่นี่เล่นหรือเปล่า มีกิจกรรมหลายอย่างอย่างรับงานเลยเรามา อ่าสบาย เดี๋ยวนี้เขาจอดรถนอนก็ได้ ก็ต้องไปมาจอดนอนก็ได้ มารัดกาช่วงนี้บ่ต้องเช่าไปยังโรงแรมอย่างไรมานอนที่นี่เลยก็ได้จอดรถนอนเลย เออ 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 มัน เพิ่นบ่ครับโอเคอยู่